One News ตรงไปตรงมา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไงเนี่ย ด่านลอยมาตั้งร่าแบบนี้ ไงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาตรการยกเลิกด่านลอยไปแล้วไง เอาแล้วสองสาวนี่ไปไงมาไงหมวกกันน็อกก็ใส่ไงโดนเรียกแบบนี้โอ้ตะยิ่งไม่ยุติธรรมเขาไปใหญ่ โถโถโถ ที่แท้ก็เป็นโครงการดูแลใส่ใจสตรีมีครรภ์ของตำรวจจราจรสภ.เมืองอ่างทองนั่นเองที่นอกจากจะดูแลความเรียบร้อยเรื่องการจราจรที่วุ่นวายแล้วหากมีสตรีมีครรภ์ขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกกันน็อกก็จะโดนเรียกไม่ได้ให้ใบสั่งนะคุณผู้ชมแต่จะแนะนำการขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะโดนเรียกแล้วมันเครียดฮอร์โมนจะตกแล้วลูกก็จะเครียดตามโอ้ตาตะกะไหนเนี่ย
คืออารมณ์จากแม่ถ่ายทอดไปสู่ลูก ถ้าเป็นอารมณ์ดีๆ ที่เกิดจากตำรวจได้ตำรวจทำให้อารมณ์ดีได้ มันก็เป็นความภาคภูมิใจที่น่าชื่นใจครับ
แหมยังไม่หมดนะคุณผู้ชมก่อนจะไปตำรวจเขายังขอใจเธอแลกเบอร์โทรไว้ไม่ใช่เอาไว้ติดต่อประสานแจ้งข่าวการคลอดบุตรวันไหนตะหากซึ่งทางตำรวจจราจรสภ.เมืองอ่างทองก็จะเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจถึงที่เตียงที่โรงพยาบาลเลยทีเดียวอู้ตาเป็นห่วงมากมายขนาดนี้สามีที่บ้านยังอายเลยนะคุณผู้ชม แต่เห็นแบบนี้ก็อดห่วงไม่ได้เอาเป็นว่าคนที่ท้องโตจนใกล้คลอดแล้วถ้าไม่เหนือบ้ากว่าแรงก็ใช้บริการคุณสามีตัวดีขี่ออกไปทำธุระได้เกิดล้มคว่ำขมำง่ายสามีอาจไม่มีปัญญาทำใช้นะจ๊ะ งานนี้ก็ดูกันดีๆอย่าเผลอไปเรียกสาวๆเขาสุ่มสี่สุ่มห้าได้โดนตะโกนกลับมาว่าฉันอ้วนนะยะไม่ได้ท้องโดนต่อยกลับมาไม่รู้นะคุณตำรวจ
One News ตรงไปตรงมา